สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้ Suppanuch จะมาชวนทำถั่วแปบแบบง่ายๆค่ะได้รสชาติที่อร่อยและแป้งมีความนุ่มแทบละลายในปาก แป้งที่เห็นเป็นสีม่วงนี้ทำมาจากมันหวานสีม่วงค่ะ จะได้รสชาติที่หวานกำลังดีมีความอร่อยมากๆเลย มาชมวิธีการทำกันค่ะนำน้ำ แปดร้อย มิลลิลิตรไปต้มใส่กระทะให้เดือด จากนั้นจะใส่มันม่วงลงไป สองร้อยสามสิบห้า กรัม หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋า แล้วปิดฝาต้มเป็นเวลา สิบ นาที หลังจาก ห้า นาทีผ่านไปให้เปิดฝาออก แล้วก็คนสักเล็กน้อย จากนั้นเมื่อ สิบ นาทีผ่านไปแล้วเช็คความสุกค่ะ ถ้าสุกจนนิ่มดีแล้วตักมาใส่ในชามผสมได้เลย จากนั้นใช้ส้อมบดในขณะที่ยังร้อนๆ บดให้พอละเอียด แล้วก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง เกลือครึ่งช้อนชา คนให้เข้ากันอีกครั้ง จากนั้นเติมแป้งข้าวเหนียว แปดสิบ กรัม แล้วก็จะนวดแป้งและส่วนผสมของมันม่วงให้เนียนเข้าด้วยกัน ถ้าเกิดแป้งแห้งเกินไป สามารถนำน้ำต้มมันม่วงมาเติมได้สักเล็กน้อย แต่ในสูตรนี้แป้งและส่วนผสมของมันม่วงเข้ากันกำลังดี และมีความนุ่มยืดหยุ่นดีแล้วค่ะ จากนั้นปิดฝาพักแป้งไว้ สิบ นาที มาเตรียมมะพร้าวอบแห้ง หกสิบ กรัม หรือมะพร้าวทึนทึก ถั่วเขียวเลาะเปลือกต้มสุก ห้าสิบ กรัม เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วพักไว้ เตรียมไว้สำหรับคลุกขนมถั่วแปบในขณะที่ต้มเสร็จแล้ว จากนั้นจะนำถั่วเขียวเลาะเปลือกต้มสุก สองร้อยหก กรัม แล้วก็ตามมาด้วยน้ำตาลทรายแดง สาม ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา คนส่วนผสมของไส้ให้เข้ากัน ที่ใช้น้ำตาลทรายแดงเพื่อเพิ่มความหอมของไส้ค่ะ หลังจาก สิบ นาทีผ่านไปก็จะมาปั้นแป้งเป็นก้อนกลมๆ ก้อนละประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ปั้นไปทั้งหมดจะได้ประมาณ ยี่สิบ ก้อน เมื่อปั้นเสร็จแล้วก็จะแบแป้งให้เป็นแผ่นบางๆ บางที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นก็จะมาต้มน้ำแล้วก็นำแผ่นแป้งทั้งหมดนำไปต้มกันเลยค่ะ จะต้มน้ำให้เดือดด้วยไฟแรง ใส่ใบเตยลงไปสองใบ เมื่อน้ำเริ่มเดือดก็จะหย่อนแผ่นแป้งลงไปให้เต็มหม้อ แล้วก็ต้มต่อไปจนกระทั่งแผ่นแป้งเริ่มลอยตัวขึ้นมาเหนือผิวน้ำ จากนั้นจึงต้มต่ออีกหนึ่งนาที แล้วตักแผ่นแป้งที่สุกแล้วนำไปคลุกกับมะพร้าวทึนทึกหรือมะพร้าวอบแห้งที่ผสมกับเขียวเลาะเปลือกต้มสุก วางแผ่นแป้งลงไปให้เต็มถาด จากนั้นก็จะนำไส้มาตักใส่ ใส่มากน้อยตามความชอบได้เลย แล้วก็ปิดผนึกสักเล็กน้อย ให้แผ่นทั้งสองด้านมาประกบกัน จากนั้นก็นำไปคลุกมะพร้าวอีกสักเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความสวยงาม ถั่วแปบแบบง่ายๆที่ได้ความอร่อย พร้อมแป้งที่นุ่มแทบละลายในปาก ก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะนำไปเสิร์ฟแล้วค่ะ มีความหอมของน้ำตาลทรายแดงที่ไส้ และมีความหวานกำลังดี อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองทำตามกันได้นะคะ